ไม่เอาแล้วไปเผาบ้านเลยมาเดินตามมาเลย เกิดกันให้ครบแล้วเดินตามผมมาเลยรอก่อนเบิร์ดรอนี้ก่อน
รีโวมันจะช่วยไหมเนี่ย
ไม่เลโวนี่โดนเปิดแดงเขาโดนเปิดแดงใส่
ไอ้เหี้ยปากดีอยู่ไหนเอาหน่อยดิปากดีอ่ะปากดีเอาดิไอ้สัตว์เอาดิวิ่งหนีวิ่งหนีไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตามตามทำไมล่ะ
แล้วจะสู้กีดขวางเพราะว่า
ก็เปิดแดง เจอกูเนี่ยขวางไงอ่ะตีกูยังไม่ตายเลยสัตว์ เอาเหลือเกินปะตามมาตามมาเดินไปนี่แหละ
เฮ้ยกูยังโดนล่ออยู่เลย
เดี๋ยวเฮ้ยตัวนี้ข้างหลังหัวแดงเห็นมึงเห็นมึงกูปะวะ
เดี๋ยวไอ้
ตัวนี้เนี่ย
วะ อ๋อกูไม่เห็นกูไม่เห็นแต่มึงเห็นเตะได้เลย
กูเห็นคนเดียวเหรอวะ
เออ
ปล่อยไปไปเลยก็ได้
ไปเดินไปเดินไปตามมาตามมา ตามมาตามมาทำหัวอะไรไม่ได้หรอก
นั่งเอา
เดี๋ยวกูขอนั่งมันเต็มเมื่อทีดีวะไอ้เหี้ย
นั่ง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 
ไม่เคยนั่งมันเต็มเมื่อทีเลย
ไอ้วัดมึงนำทีมมั่วว่ะ
เอาเฮียเอามึงนั่งดิ
พี่เบิร์ดตั้งหมากไง
จะนั่งก็นั่งดิแล้วตั้งหมากเลยตั้งหมากก็นั่งเลย ใครนั่งเสร็จก็ตั้งหมากไปให้เต็มเต็มกูไม่รู้เนาะกูไม่เคยเนาะกูมานากูเต็มตลอดไอ้เฮีย เออหลุดไปแล้วเฮีย แล้วเราตั้งรถมานาเองที่เหลือตั้งอะไรก็ตั้งไปเลย เอาเลสเอาผู้ช่วยมาเผื่อเลสอยากก็ตั้ง
ดูมันเปิดอีกอะ
สายลับไว้สายลับสายลับลุมกูไว้ เฮ้ย
สายลับเอาดิสายลับ
เดี๋ยวให้มันทุบ
มันกูมันไอ้เหี้ยนี่กูมัน
ลุมกูเนี่ย
ไปเอามาก็ ยังไม่นั่งเหมือนเดิมไอ้สัตว์
บอกนะ
ไอ้สายลับที่ไหนวะ
อยู่ตรงกูเลยนี่
เห็นแล้ว
หน้ามึงเนี่ย
เห็นแล้วเนี่ย
มันไม่ตีมันตีกระบองธรรมดาเลยต้องตู้ตัวเอา
มันไม่
กองธรรมดาเหี้ยอะไรกูโดนหมดเลยมันเอากูเนี่ย
มันตี skill เดียวไง มึงยื้อไปก่อนยื้อก่อนเดี๋ยวกูพยายามไม่โดนอยู่เนี่ย
skill เดียวมันตี skill ล็อกตัวคนเดียว
เอาโดนแล้วโดนแล้ววะ
จะแพ้กระชาก
ไม่ใช่ เอาตัวอื่นก่อนเอาตัวอื่นไปก่อน เลยมึงล่อมาเลยมึงล่อมาเลยตัวกับมันเลยตัวอื่นกูจัดให้ ตัวเอากูละมากูละ
โอ้โอ้
เอาละมากูละสายลับเอาดิสายลับ
ไปดงตีนมันเลยกูเนี่ย สายลับไว้สายลับสายลับลุมกูไว้ เฮ้ย
เดี๋ยวให้มันทุบ
มันกู
ลุ
ให้มันทุบ
มันไอ้เหี้ยนี่กูมัน
มกูเนี่ย
ไปเอามาก็ ยังไม่นั่งเหมือนเดิมไอ้สัตว์
บอกนะ
ไอ้สายลับที่ไหนวะ
อยู่ตรงกูเลยนี่
เห็นแล้ว
หน้ามึงเนี่ย
เห็นแล้วเนี่ย
มันไม่ตีมันตีกระบองธรรมดาเลยต้องตู้ตัวเอา
มันไม่
กองธรรมดาเหี้ยอะไรกูโดนหมดเลยมันเอากูเนี่ย
มันตี skill เดียวไง มึงยื้อไปก่อนยื้อก่อนเดี๋ยวกูพยายาม
skill เดียวมันตี skill ล็อกตัวคนเดียว
ไม่โดนอยู่เนี่ย เอาโดนแล้วโดนแล้ววะ
จะแพ้กระชาก
ไม่ใช่ เอาตัวอื่นก่อนเอาตัวอื่นไปก่อน เลยมึงล่อมาเลยมึงล่อมาเลยตัวกับมันเลยตัวอื่นกูจัดให้ ตัวเอากูละมากูละ
โอ้โอ้
เอาละมากูละ
ไปดงตีนมันเลยกูเนี่ย แต่เสื้อแพรแม่งเยอะว่ะ
ไม่เดี๋ยวกิมให้แป๊บนึง กิม โอเค
โอ้ตายตายตายโอ้โดนโอ้โห เราจะเจอกันใหม่
บอสสู้สายแล้วด้วยเหรอบอส
มันบัฟยาวมาบานเลยกินด้วยไอ้เหี้ย เขาที่เกิดก่อนเขาที่เกิดเขาที่เกิดเขาที่เกิด เขาที่เกิดก่อนเขาที่เกิดก่อนไม่ไหวหรอก
ตามมาตามมา
เขาที่เกิดเขาที่เกิด
วิ่งมาวิ่งมาอย่าช้านะเว้ย
โอ้ตายโดนกลืนกินไม่สำเร็จวิชา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครนี่ก็รอเกิดรอเกิดใกล้เคียงก็จบแล้ว
ไอ้จอมบุรีกลับไปแล้วกลับได้แล้วไปเลยไปเลยกูกลับได้ไปเลยกูกลับได้ไปเลย โอ้ยเบิร์ดกลับเลย ตั้งวงให้เสร็จก่อน รอทีมครบก่อน อันนั่งพินในที่เกิดไม่ได้นี่หว่า
ก็มาหลบก่อน
อันนั้นต้องหาที่พินก่อนไอ้เลสโซซงโดนเห็นไหมน่ะ
แต่ให้เข้าไปช่วยยังไงพี่ เด็ดโดดเข้ามาครับ
ต้องหาที่อันให้พินให้ได้ก่อน
ช่วยแล้ว
ได้มีแล้วเดี๋ยวกูจัดเอง ไป ไปบอลเก๊กไปมันเก๊ก
เอานั่งมานานเป็นแป๊บนึง
เก๊กที่ตีกูชอบโดนตีแบบว่ากูทำอะไรไม่ได้
มันไปไหนหมดแล้ววะ
โอ้มาลุมกูคนเดียวเนี่ย
ไหน
แป๊บนึง
ไปมาแล้วมหาเทพ
เดินช้ากันหมดแล้วเฮีย
ก็เก็บจุดมันดีวันนี้
เอาไว้ก้าววางช่วยเว้ย สวยสวยสวยจำบุรี
วัด
ฮะ
ไอ้ก้าววางที่มาบอกว่ามึงตีกูไม่ขอโทษนะกูเลยซิปหายคนเลยบอกว่าเอาเลยครับมันเปิดมั่วเนี่ยมันเปิดโดนกิวผมเนี่ยผมก็เลยเรียกกิวผมมาเรียกมา2กิว
แค่นี้เหรอไอ้สัตว์แต่เรื่องดีตัวอากากากเว้ย เซ็งไอ้สัตว์
ชุดลีฟาดดิฟาดลงพื้นดิ อ๋อไม่มองหลังเลยวะ
เอาเลยกูกิมรัวๆเลยอ่ะกูสู้ได้แล้วถ้าอยู่ใกล้ๆกูอ่ะ อันนั้นขอบคุณมากนะ ไอ้สายลับเนี่ยไอ้สายลับสายลับไม่ตายดิ
จะตายแล้วกูจะตายแล้ว เหลือโดนกระชาก 4-5 ตัวเลย
เขียวอยู่เขียวอยู่ ใครรับเนี่ยอ้าวใครมาไอ้นี่วะ
ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวตัวอื่นดิเหี้ย ดึงเลือดดึงเลือดสายลับดึงเลือดได้เว้ย
ไม่เป็นไร
คิวมันหนักมหาเทพอะถึงเลือดได้ไอ้
หยอง
เฮ้ยมีตัวหัวแดงตัวนึงมหาเทพเสนาธิการ
บัณฑิต
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูเขียวอยู่เขียวอยู่เขียวอยู่อย่ายุ่งใครวะ
ถังหัวแดงถังหัวแดง
ไหนวะ
น่ะถังหัวแดงเบิร์ดไปไล่ดิหลังเขาอ่ะหลังต้นไม้อ่ะ
ฝั่งไหนวะเดี๋ยวจะได้
เอาเล็ก เนี่ยตรงหน้าเนี่ยเห็นแล้ว บี้เลย
อันนั้นเห็นได้เห็นได้ เสากลางแล้วกลางแล้ว
สวยละเอาเลยเอาเลย มันหนีแล้วมันหนีแล้ว ตายไล่เออเล็กสวย ใช่ ตายไหม ตายไหมเบิร์ตโอเค
ตายแล้ว
อ๋อกูขอ
กูโดนดึงมาไกลแล้วว่ะมันดึงกูออกมาจากวงเฮ้ย
เหมือนกัน
มันเป็นล่อคิวตรงคิวเซียนมั่วแล้วเว้ย ได้ พยายามอย่าไปแอดแต่ตู้ใส่มันเฮ้ยมันเตะเราได้ฟรี ว่านะ
กูก็ไม่เฮ้ยไม่เคยแอดศัตรูเลย
เล่นพินที่เกิดเลยใครเล่นพิน
โดนกระชาก3เลย
ตัวลุม4 5 6 น้ำขวดนึง
โอ้กระชากกูอยู่นั่นแหละ โอ้โหมันดัก ฝั่งนึงก็กระชากฝั่งนึงก็นั้นนี่หว่า
ตัวลุม4 5ตัวเนี่ย เข้าวงก่อนกูต้องพยายามเข้าวงให้ได้ก่อน
พี่วัดรับไอ้ตัวที่แบบโดนฟรีด้วยเข้าตี้เรามันจะอยู่กับเรานาน
ต้องโดนไม่ต้องโดนไม่เกี่ยว
เหี้ยลงถึง5ตัวไม่มีใครขึ้นมาช่วยกูเลยเหรอวะ
โอ้มึงแยกไปไหนวะมึงแยกไปไหน
กูไม่ได้แยกไม่แยกโดนลากตรงนั้นเลยมันเล่นมาลากกูเอง
ก็โดนลากกูก็โดนหนีเข้ามาเนี่ย
ไหนวะ
มันโดนละ มันแตกกลุ่มอยู่แล้วมันลากไปอีกฝั่ง
บอกเอาผมลงก็ไอ้สายลับบอกเอาผมลงก็มาเอาไอ้ควายไอ้ตัวมึงโดนกูเขียวไอ้ก็ตายมึงมีโอกาสได้ดึงเลือดตรงเนี้ย ปากดี
ตายกูตายแน่นอน
เก็บตัวที่เกิดอยู่เนี่ย
ไม่มีมานาเหี้ยแม่งกูล่อแม่งได้
โอ้กูตายเลยเหี้ยกูโดนเยอะไอ้สัส หน้าตัว
แล้วกูมาไล่เก็บตัวอยู่เกิดอยู่เนี่ย เหี้ยเป้าหมายไม่สามารถโจมตีได้
ห่างกันเกินแล้วอยู่นอกทิ้งระยะกันจนห่างแล้ว
มาไม่มีติดอย่างเดียวเลยติดอย่างเดียวเลยมานะไม่มีเฮีย ตายนี่ไม่ตายสักทีเลยเฮียแต่ไม่มีมานาสักที ไอสัตว์ออกกันมาสู้สักทีครับ
รถกูส่งมานากูมีอยู่9 อันอ่ะมีอยู่8 อันเอาไปใช้ก่อนแล้วกัน เบิร์ดกูส่งแล้ว
เสื้อแพรอยู่บนเขาตัวนึงอ่ะ บนแท่นหินเนี่ย
เราต้องไล่เก็บเสื้อแพรก่อนเว้ย เสื้อแพรมันเป็นตัวแบบตัวป่วนเราอะ
โอ้ยพี่มา มากแล้ว
ไว้ แต่ทั้งคืนน่ะ
หลอไม่ตัดฟ้าให้ผมแม่
ก็จะแน่ไอสัตว์
ฟ้าตัดฟ้าสวยเอ้ย
ถูกไม่ทันเหรอวะ
สไลด์
เบิร์ดกลับมาสามแยกเดี๋ยวเบิร์ดเริ่มห่างแล้วเห็นเปล่าเฮียกลายเป็นเราโดนเก็บแล้วเนี่ย บอลถอยบอลถอยตรงนี้ไม่ไหวบอลเยอะมากเราเข้าไปเราโดนอย่างเดียวเลย ถอยออกมาถอยออกมา เยอะเยอะ กลับมาตรงกลุ่มเราดีกว่า ให้มันเข้ามาตรงกลุ่มเรา
ไล่เยื่อใหญ่เปิดตีคิวใครเนี่ย
สวยเล็กทุบเลยทุบเลยทุบเลยทุบให้กูเลยเดี๋ยวกูเก๊ก
ตะแพรดึงอีกแล้ว เออ
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดนอกไปเบิร์ด เข้าในวงเข้าในวงไว้นะวะ ตรงนั้นเยอะบอลกลับมาบอล
โอ้ดูสายแล้วแม่งบัฟเต็มอ่ะ แล้วเยี่ยๆมันก็ตีวะ
มันมาช่วยเปล่า
ด้วยไงมันตีรอ
ก็มันมาช่วยไงมันมาช่วยพวกมันไง
ก็ไม่โดนลูก
นี่มาเจ้าสำนักเราเจ้าสำนักเลยเนี่ย
โดนลุมแล้ว1 2 3 4 5 6 7
ไม่ไหวก็สไลด์กลับเข้ามาในเกิดไงมันเปิดแดงให้เรา
อะไรไม่ได้กูโดนดึงกูโดนดึง ออกกลับมาเบิร์ดกลับมา
ไอคนหนึ่งบอสไปเผาบ้านเล่นดิ
ต้องไปเลย มาไฟกูยังต่อยแรงกว่าร้อนกับสำนักแม่งไอ้สัตว์
เดี๋ยวพวกมึงอยู่นี่กันไว้กูไปเผาบ้านเล่นก่อน
โอ้ยเล้งไอ้เหี้ยไม่มีคนทุบ
เผาบ้านเล่นก่อน
หมาไฟบอกว่าพูดอย่างนี้พรุ่งนี้กลับคิวเลยเนี่ยมันบอก
ไอ้จริงๆไอ้เหี้ยควยแม่งต่อยกูดอกละ130อะไอ้เหี้ยกูโดนม้าไฟดอกละ200อะ ทั้งเขียวทั้งไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเนี่ย
เผาบ้านแม่งเลย
ตอนวิลีไม่ต้องเข้าไปเข้ามากตอนวิลีแค่แบบรอสอดไปฟันก็พอ พวกเสื้อแพรไม่มีหรอกดึงไปก็เก๊กใส่แม่งเลยนะตายห่า
กลายเป็นม้ากูช้าด้วยเลย4 นาที
เราไม่มีอะไรต้องเสียแล้วเฮียเราตีเราก็ไม่เสียอะไรเฮียเราโดนเปิดแดง อย่างเดียว ถังปลาอยู่ตัวหนึ่งจีจีเว่ยไอ้บอลข้างหน้า กลับไปล่อใครวะ อ๋อตรงไปเบิร์ดกลับไปตรงนี้เบิร์ดกลับไปตรงนี้เบิร์ด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจ้ามันเอง
พี่นันดันยังถึงนี่เลยเฮีย
ไปแล้วเยี่ยมไม่เอากันแล้วตายกันหมดมหาเทพผมก็โตเอาเว้ย
ไอ้เจ้าสำนักเราเจ้าสำนักอยู่นี่กูเผา <laughs>
ใครวะ
ไม่รู้กูเผาเล่นแดงเลย เจ้า นาทีเผา
ตัดนี่เอาจังเลย เอาหน่อยดิ
เงินทุนพักมันกี่ช่างวันเราเผาแม่งวอดหมดแล้วนะ
เอาที่เจ็ดประหลาดหน่อยดิเจ็ดประหลาดนี่เอาจังเลยว่ะเบิร์ดไอ้เหี้ย
ไอ้กูโดนลมกูตุม ไอ้โพสสวยมากเลย โดนเซาลิดตลอดเลยวะ
เฮ้ยมหาเทพเปิดป้ายเว้ยมหาเทพเปิดป้ายเว้ยเบิร์ด เปิดแดงติ๊กสุจริตเลย
จะติดตลอด อันนั้นไม่หนาเลยเว้ย
เปิดค่ายเหรอ
เอามาแค่เปิดป้ายใส่เรา เปิดเลย
มีจันคอมพี
ไอ้เหี้ยกูตายเลยสัตว์ เว้ยมันเปิดเสร็จมันลุมกูเลยอ่ะเอา ต้องมารวมกันใหม่เบิร์ด
ต้องหาตีพันธมิตรแล้วมั้งอย่างงี้ไอ้เหี้ย
ไอ้วิวัฒน์เราเข้าหอสมุนไพรไม่ได้นะ
นี่เรา
safe
เจ้า
อย่าไป
zone อ่ะ
เดียวเนี่ย
เปิดมันอย่าไปเปิดมัน
นี่เราเจ้าเดียวนะมึงคิดดูเราเจ้าเดียวเนี่ย
เออ
กี่เจ้าเนี่ยไอ้เหี้ย
เราถอยก่อนป่ะเสียเวลา
จะไง
เราถอยดีกว่า
เฮ้ยเปิดป้ายแล้วให้มันเจ็บใจดิหนีเลยหนีเลยหนีสายโตเลยใครเกิดนี่ปุ๊บว้าไปไหนก็ว้าไปว้ากลับวงกลับบ้านกลับไปเลย
ออกสไลด์โตนะ เอากลับบ้านครับสไลด์โตครับไปให้มันเจ็บใจ
ไป
เอาแค่นี้เอาแค่นี้เดี๋ยววันหลังเขามาเผาต่อเผาหรืออยู่อย่างเงี้ยแหละ
กูไปสู้โจรแล้วไปสู้โจรแล้วนะ
ไปเลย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 ไปไหนก็ได้บอลอันพอแล้ว
บ๊ายบาย
รอ วันหลังค่อยไปเผาบ้านต่อ
เฮ้ยมันเสียเงินเล่นเลย
เผาแม่งทุกวันเลยเหี้ย เผาทุกวันน่ะ พอมันเปิดป้ายมาแล้วก็ให้มันหมดชั่วโมงนึงไปแบบนี้แหละแบบฟรีๆเนี่ยแหละ
ตามมาตำลึง ทันคอมพีทกลับบ้าน ไปแล้ว ลงถ้ำเท่านั้น
เปิดป้ายมันล่อข้างในด้วยเหรอวะ
ฮัลโหล
ได้
วัด
ครับ
ผมเผามหาเทพอยู่เนี่ยเผายังไง
โคตรแสบเลยนะ
เล่นให้มันแตกเลยนะ
เผายังไงอ่ะ
ไอ้กูเจอที่บูตึงตัวหนึ่งไอ้สัตว์ รอแม่ก่อนแล้ว
กดเผายังไงอ่ะ
ก็โยนไฟเข้าไปเลส ไปยืนด้านหน้าครับเลสกด N ดูว่า quest เลสอยู่ตรงไหนอ่ะ
เป็น
N เดี๋ยว
รับเผาสิ่งปลูกสร้าง
กด N และสำนัก
แสดงยุทธ
เอ้ยเปิด N และกิล แล้วโจมตีพักแล้วข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็หาชื่อ
เป็นและกิว
ไม่รอตัวคอยตัวมันรอ
โจมตีพระ
ครับข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็พักยาจก
ยาจบ
แล้วก็ดูว่าเลสอะไรผาเมฆสั้นหรือยอดเขาหงกับตัวมันจะมีจุดบอกว่าให้เลสเผาตรงไหน อันมาเช้าโหไม่มาตอนเราเปิดแล้วเลย
หาเมฆสั้น
เจอยังครับว่ามันให้เผาตรงไหน
โอ้เจอแล้ว
ครับเลสแล้วก็ไปยืนหน้าบ้านแล้วก็ไปเผา
ข้างในหมดเลยเนี่ยนะ ผมจะรอดไหมเนี่ย
ตัวใครตัวมันเลส
ไม่เป็นไรครับ
mission complete แล้วเลส
มันเปิดป้ายมาแล้วพวกผมไปก่อน
ไอ้เหี้ยแม่งเปิดป้ายมาเราเปิดตาไม่ได้ด้วย แม่งลงทุนน่ะไอ้เหี้ยทนไม่ไหวอ่ะ
ป้ายอะไร
นี่ถ้าเกิดว่านี่ถ้าเกิดนี่วัดถ้าเกิดเอาแบบแสบๆไปนุ้ยเอาแบบแสบๆไปนี่คือ รอป้ายหมดแล้วไปเผาบ้านจินยี่เวยใหม่อ่ะโคตรแสบอ่ะ
นี่แหละนี่แหละ
ถ้ารอป้ายหมดปุ๊บนะไปเผาบ้านจินยี่เวย